สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องนะคะ แฟนๆช่อง Top Car Channel ของเรานะคะ คันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่แล้วก็สวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.8S นะคะ รถปี 2019 ตัวรถเป็นสีบรอนซ์นะคะ เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มกันเลยสำหรับคันนี้ใครที่มองหา Altis ไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตรงกลางประดับด้วยโลโก้สัญลักษณ์ของเขาเลย ล้อแม็กนะคะ เป็นสีทูโทน เป็นล้ออัลลอยจากโรงงานนะคะ เป็นลายเฉพาะของรุ่นเขาด้วยนะคะ ตัวนี้ เครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ตรงนี้ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยกริบนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวัง Altis เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ทนทานมากๆ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานแนะนำเลยนะคะโลโก้สัญลักษณ์ของเขานะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ มือจับข้างประตูก็คาดด้วยโครเมียมนะคะ สีก็ตัดกันได้สวยมากๆเลยเบาะคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะคะ สภาพเบาะไม่ขาดไม่เยิน สภาพสวยกริบเดิมจากโรงงาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เลขไมล์ 150,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานระบบแอร์ออโต้ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงฟังก์ชันต่างๆ รับสายนะคะ ที่พวงมาลัยได้เลย ปลอดภัยต่อการขับขี่ด้วยนะคะ สวยมากๆนะคะ คันนี้สภาพสวยกริบภายในสะอาดสะอ้านนะคะ การันตีโครงสร้างว่ารถโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ สวยมากๆนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้ไปใช้งาน ใครกำลังมองหาอยู่ มีเพียง1คันเท่านั้นนะคะ มาไวไปไวมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้ามองหาอยู่รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลย ตัวนี้จะได้เป็นปุ่ม Engine Start มาพร้อมกับกุญแจแบบนี้นะคะ กุญแจ Smart Keyless ภายในก็ตกแต่งเป็นสีดำออกแนวสปอร์ตเลยมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างขวางมากๆนะคะ นั่งสบายแน่นอน ตัวเบาะสวยกริบไม่ขาดไม่เยิน มีช่องตรงนี้นะคะสำหรับชาร์จแบตได้นะคะสำหรับคนที่นั่งข้างหลังก็ชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ใครมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่าค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างมากๆนะคะคันนี้ ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยได้ถึง 2-3 ใบเลย การันตีโครงสร้างหัวน็อตไม่มีรอยขยับฝากระโปรงท้ายเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนแน่นอน การันตีโครงสร้างได้เลย สวยกริปเดิมทุกจุดนะคะตะคงตะเข็บอยู่ครบทุกจุดสวยๆเดิมๆเลย ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ในส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้นะคะ พอดีรถเพิ่งเข้านะคะ ราคายังไม่มา เดี๋ยวคุณลูกค้าเข้าไปตามชมนะคะ กดไปที่คอมเมนต์ได้เลยใน รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งในส่วนของข้อมูลราคาไว้ให้นะคะ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะคะ เราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร หรือว่า 1,800 ซีซีนะคะ สภาพห้องเครื่องก็อย่างที่เห็นเลยแห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันเลย คันหน้าเดิมๆนะคะ ไม่บิดไม่เบี้ยว ไม่มีการชนมาก่อนนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ สวยมากนะคะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ถ้าชอบคันนี้นะคะ ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศ มีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดข้อมูลกันเข้ามาได้เลย ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis 1.8S นะคะ รถปี 2019 เลขไมล์ 150,000 กว่ากิโลเมตร ตัวรถสีบรอนซ์เงิน ยอดขายไม่เคยตกเลยสำหรับรุ่นนี้ใครที่มองหาอยู่นะคะ รีบทักมาได้เลย ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe ช่อง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ Top Car Channel ของเรานะคะ เดี๋ยวอัปเดตรถใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ